อัศจรรย์ หลวงพ่อพระใส หลวงพ่อพระเสริม หลวงพ่อพระศุกร์ ตำนาน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ห่างตัวเมืองหนองคายไปประมาณสองกิโลเมตรเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัยหล่อด้วยทองสีสุกหน้าตักกว้างสองคืบแปดนิ้ว ส่วนสูงจากประชุมเบื้องล่างถึงยอดพระเกศสี่คืบหนึ่งนิ้ว หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปหล่อในสมัยล้านช้าง ในตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า พระธิดาสามองค์แห่งกษัตริย์ล้านช้างเป็นผู้สร้าง บางท่านก็ว่าเป็นพระราชธิดาของพระชัยเชษฐาธิราชได้หล่อพระพุทธรูปขึ้น แล้วก็ขนานนามพระพุทธรูปตามชื่อของตัวเองไว้ด้วยว่า พระเสริมอันนี้เป็นพระประจำองค์พี่ใหญ่ พระสุขประจำองค์กลาง พระสายประจำน้องสุดท้อง โดยมีขนาดลดหลั่นกันตามลำดับ ในวันทำพิธีหล่อองค์พระ มีทั้งชาวบ้านและชาววัดคอยช่วยกันเป็นการใหญ่โต มีคนคอยสุกเตาหลอมทองอยู่ไม่ขาดระยะ นับเวลาได้เจ็ดวันแล้วทองก็ยังไม่ละลาย จนถึงวันที่แปดใกล้ๆเวลาเพล เหลือพระภิกษุแก่กับเอน้อยรูปหนึ่งคอยสุกเตาอยู่ เวลานั้นปรากฏว่ามีตาปักขาวผู้หนึ่งมาช่วยสุกเตาหลอม สามเณรน้อยก็ไม่ได้ขัดข้องเพราะใกล้เวลาฉันเพล เมื่อตาปักขาวมาช่วยสุกเตาหลอมแล้ว สามเณรก็ขึ้นไปฉันเพลบนศาลาตามปกติ เมื่อพระกำลังฉันเพลอยู่ ญาติโยมที่นำอาหารมาถวายเพลเสร็จแล้ว ก็คิดกันว่าจะไปช่วยสุกเตาหลอมเหมือนอย่างทุกวัน แต่ว่าวันนั้นมองเห็นคนสุกเตามีมากกว่าทุกวัน มองไปทางไหน ก็มีแต่ตาปากขาว ก็พากันแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมวันนี้ตาปากขาวมากขนาดนี้ ต่างนำเรื่องที่ว่าไปถามพระภิกษุท่าน ก็ยืนยันว่าเห็นตาปากขาวเพียงคนเดียวเท่านั้น ครั้งฉันเพลเสร็จแล้ว คนทั้งหมดก็พากันลงมาดู ทีนี้แต่ไม่พบตาปากขาวเลยสักคนเดียวพบแต่เบ้าทองที่หลอมเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจึงพากันอัศจรรย์ใจเพราะว่างานที่ชาวบ้านชาววัดช่วยกันทำอย่างหนักแต่ไม่สำเร็จผล มาบัดนี้สำเร็จเรียบร้อยเป็นพระพุทธรูปที่งดงามอย่างไม่มีที่ติ ซึ่งเชื่อกันว่าตาปากขาวผู้นี้น่าจะไม่ใช่คนธรรมดาโดยทั่วไป แต่เดิมหลวงพ่อพระใสหลวงพ่อพระศุกร์และหลวงพ่อพระเสริมประดิษฐานอยู่ณเมืองเวียงจันทร์ ประมาณปี สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมัยกรุงธนบุรี ได้อัญเชิญไปไว้ที่เมืองเวียงคำ แล้วก็ถูกเชิญมาประดิษฐานไว้ที่วัดโพนชัยเมืองเวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง ต่อมาในรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์เมืองเวียงจันทร์เป็นกบฏ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสติพลเศรษฐ์เป็นจอมทัพยกคนมาปราบ จึงได้อัญเชิญพระศุกร์พระเสริมและพระใสลงมาด้วย โดยอัญเชิญมาจากภูเขาควาย ที่ว่าเชิญมาจากภูเขาควายก็เพราะว่าช่วงสงครามเจ้าอนุวงศ์ทรงมีพระดำรัสให้อัญเชิญพระทั้งสามองค์นี้ไปเก็บรักษาไว้ในภูเขาควาย สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสติพลเศรษฐ์ได้อัญเชิญพระศุกร์พระเสริมและพระใสลงประดิษฐานบนแพไม้ไผ่ ร่องมาตามลำน้ำงึม เมื่อร่องมาถึงตรงบ้านเวินแท่นในขณะนั้น ก็เกิดอัศจรรย์แท่นของพระศุกร์เกิดแหวกแพจมลงไปในน้ำด้วยเหตุที่มีพายุพัดแรงจัดมาก บริเวณนั้นจึงได้นามว่าเวินแท่น แต่การล่องแพก็ยังล่องมาตามลำดับ จนถึงปากน้ำงึมเฉียงกับบ้านหนองกุ้ง อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย เกิดพายุใหญ่อีกครั้งเสียงฟ้าคำรามขนองลั่น ในที่สุดพระศุกร์แหวกแพจมลงไปในน้ำอีกองค์หนึ่ง ครั้นจมลงไปในแม่น้ำโขงแล้ว อาการวิปริตต่างๆของอากาศก็หายไปอย่างอัศจรรย์ บริเวณนั้นก็ได้ชื่อว่าเวินสุข และพระศุกร์ก็จมอยู่ในน้ำตรงนั้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้ก็ยังเหลือแต่พระเสริมและพระใสที่ได้นำขึ้นมาถึงเมืองหนองคาย พระเสริมนั้นได้ถูกอัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดโพชัย ส่วนพระใสได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ณวัดหอกล่อง ปัจจุบันก็คือวัดประดิษฐธรรมคุณ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้า ให้ขุนวรธานีและเจ้าเหม็นข้าหลวงอัญเชิญพระเสริมจากวัดโพชัยหนองคายไปกรุงเทพ และอัญเชิญพระใสจากวัดหอกล่องขึ้นประดิษฐานบนเกวียนจะอัญเชิญลงไปกรุงเทพด้วยกัน แต่พอมาถึงวัดโพชัยหลวงพ่อพระใสได้แสดงปาฏิหาริย์ จนเกวียนหักจึงอัญเชิญลงไปไม่ได้ ได้แต่พระเสริมจึงอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดปทุมวนาราม ส่วนหลวงพ่อพระใสได้อัญเชิญประดิษฐานณวัดโพชัยอำเภอเมืองหนองคาย ความอัศจรรย์ของหลวงพ่อพระใสในครั้งนั้นเป็นที่กล่าวขานมาจนกระทั่งปัจจุบันเพราะว่า หลังจากที่อัญเชิญหลวงพ่อประดิษฐานบนเกวียนแล้ว ก็เร่งจะออกเดินทาง แต่ไม่ว่าจะขยับเวียนยังไงก็หนักอึ้งไปต่อไม่ได้ พราหมณ์โหราจารย์จึงทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นผลจนทำให้เกวียนที่อัญเชิญหลวงพ่อไปนี้หักสะบั้นลง ในที่สุดหลวงพ่อพระใสจึงมีสมญาว่าหลวงพ่อเกวียนหัก มีปาฏิหาริย์ต่างๆของหลวงพ่อพระใสมากมาย ที่ชาวหนองคายเล่าขานต่อมาอีกว่า ในสมัยพระเจ้าสุริยวงศ์จะเสด็จขึ้นครองเมืองเวียงจันทร์ พระองค์เป็นชาวพุทธที่มีความเคารพเลื่อมใสในหลวงพ่อพระใสอย่างมาก ทรงอธิษฐานต่อพระพักตร์หลวงพ่อว่า หากการขึ้นเสวยราชของข้าพระองค์จะเป็นไปด้วยดี ให้ฟ้าข้าแผ่นดินทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากศัตรูหมู่มารมาคอยเบียดเบียนแล้วไซ ขอหลวงพ่อแสดงเหตุอัศจรรย์เป็นนิมิตให้ประจักษ์ต่อข้าพระองค์ด้วยเถิด ครั้นถึงเวลาที่พระองค์ขึ้นเสวยราชได้เกิดเหตุอัศจรรย์ฟ้าร้องคะนองลั่นหวั่นไหว สายฟ้าแลบแปลบปราบสนั่นไปทั่วท้องฟ้า เป็นเหตุอัศจรรย์ที่เห็นกันด้วยสองตาของไพร่ฟ้าประชาชนทั้งหลาย แต่ก็ไม่มีอันตรายหรือว่าเหตุที่จะทำให้ชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ใดๆต้องดับดิ้น นิมิตเป็นเหตุอัศจรรย์ทำให้การครองราชย์ของพระเจ้าสุริยวงศ์เป็นไปด้วยดี ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความสงบสุขตลอดรัชสมัยของพระองค์ หลวงพ่อพระใสนับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมายนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อใครที่เข้าไปอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อแล้ว ก็ควรสำรวมกายวาจาใจอธิษฐานในสิ่งที่ดีงาม เพื่อความสุขสวัสดีของตัวเองและครอบครัวไม่ควรกระทำกริยาที่เป็นการดูหมิ่น หรือไม่ยำเกรงในพระรัตนตรัย เพราะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ในสมัยสมโภชหลวงพ่อพระใส ตอนนั้นก็มีงานที่วัดโพชัยจัดขึ้น มีท่านผู้หนึ่งเดินทางมาจากต่างถิ่น เขาไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อมีใจฮึกเหิม อยากจะทดลองความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ก็พูดเป็นเชิงท้าทายว่า หากหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ฟ้าผ่าให้ดู ทีนี้สิ้นเสียงพูดเท่านั้นฟ้าก็ผ่าลงมาต่อหน้าต่อตา ทำเอาคนพูดนั้นสะดุ้งกลัวภัยคือความตายและเกิดศรัทธาในหลวงพ่อพระใสขึ้นมา นับเป็นความอัศจรรย์ในพุทธบารมีของหลวงพ่อ ที่ไม่ควรล่วงเกินหรือว่าท้าทายในทางที่ไม่ดี แต่ควรให้ความเคารพศรัทธาตั้งตนอยู่ในอาการสำรวม กราบไหว้ขอบารมีให้หลวงพ่อช่วยปกป้องคุ้มครองทั้งต่อตนเองและครอบครัว หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มากด้วยเมตตาบารมี เป็นที่พึ่งทางใจของชาวหนองคายแล้วก็ชาวพุทธโดยทั่วไป